สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีจบสวยอีกแล้วนะครับ มาแล้วนี่เลย นะครับ มันเป็นงานของเขานะครับ สุด รถเสร็จแต่ละคันปุ๊บนายแบบผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของกันตามเคยนะครับผม ซุปเปอร์วีโก้ครับ วันนี้ วีโก้ตัวเตี้ยนะครับผม ชุดยก 7 นิ้วของเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับ ยางที่ match และลงตัวเป็นยาง 285/75 R16 นะครับ หรือจะใส่ 315 ก็ยังพอไหวนะครับ ก็จะปรับในระยะความสูงแบบเติมเข้าไปอีกนะครับซุปเปอร์ โอเค นี่ครับ เพื่อนๆชมรอบๆตัวรถนะครับ วันนี้ใส่ยางเดิมไปก่อนนะครับผม นะครับ มุม camber ดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่เลย นะครับ เดี๋ยวดูงานกันหน่อยครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นะครับ ระดับความชันปีกนกดีเยี่ยมเลยองศานะครับผมโช้คได้เป็น monotube นะครับ คาน drop ลงมานะครับผม นะครับ จบแบบเนียนๆ อีกแล้วครับผมนะอย่าเพิ่งไปไหนนะคอม้าหนาเลยนะครับ ชุด drop คานหลัง นะครับ ชุดหน้าก็ จับขันน็อตเลยนะครับอะแดปเตอร์เพลากลาง นะครับนี่งานจับขันน็อตอย่างเดียวครับ นะ ยงสาวาเบรกมา เสร็จแล้วครับมาขอบคุณครับเลย